สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บ่อตกปลาวังวลีนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 40
อืมใช่เหรอ
ใช่
4:40แล้วเหรอเนี่ยไวว่ะ
4 ทุ่ม 40แล้วค่ะ
โอ้
วันนี้ไม่รู้พี่ก้าวจะได้ปลาหรือเปล่านะคะ ทดลองตกในตอนกลางคืน
วันนี้เรามาทำบรรยากาศรีวิวช่วงแบบว่าวังวลีในยามค่ำคืนนะก็คือ ทุกคืนวันเสาร์ก็จะตกกันทุกคืนวันเสาร์ก็คือมีแค่คืนเดียว สำหรับใครที่มาวังวลีตกกลางคืนก็คือแค่ได้แค่วันเสาร์นะก็คือเขาจะเปิดแค่คืนเดียวก็ลองมาตกกันดูว่า จะกินดีหรือเปล่านี่ผมไม่รู้เพราะว่าปกติ ครั้งที่เรามาก็ไม่กิน วันนี้รอบกลางคืนก็จะดูว่าจะกินไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน
ปลาไม่กินแต่เรากินนะ
ใช่ครับเราจะกินเหล้า
<laughs>
เปลี่ยนบรรยากาศที่
ตอนนี้ก็กำลังประกอบอุปกรณ์ อยู่นะคะ ก็จะเสียเวลาตรงนี้นิดนึง เพราะว่าพี่ก้าว จำไม่ค่อยได้
ลืมทำแป๊บๆลืม
ตัวข้างหลังก็น่าจะมาป่วน ไม่น่าได้ช่วยอะไรเลย
พันแล้วเนี่ยเรียบร้อย
โอ้โห
เอาให้เข้าไกลให้หมดนะ
พัน พันแล้ว
อย่ารอดข้ามไกลนะ
สรุปพี่ก้าวก็ทำอยู่ดีนะ ไม่พ้นมือพี่ก้าว
ใช่ผมก็ทำแค่นี้แหละ ที่เหลือ อีกเก้า
พี่ก้าวบอกอยู่เฉยๆเถอะ
เฮ้ยไม่แน่ถ้าเตี่ยทำปลาจะกินดีก็ได้ใครจะรู้
โอ้ยหนักกว่าเดิมเลยไม่กินไม่ตอดไม่อะไรเลย
โอ้แล้วของพี่จะเรียกว่าไงอ่ะ
<laughs>
ของพี่นี่แม่งไม่สนใจเลยนะ แม้แต่จะชนสายเอ็นยังไม่มีเลยดีกว่า
ทุกคนเรามาดูกางเกงของ ผู้จัดการร้าน168กันนะคะ
จ้าบเถอะ ไม่ขาดถึงเป้าไม่เปลี่ยนใหม่บอกเลย นี่แหละสุดยอดแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรพี่ยุคนี้ต้องประหยัด
ไป ลุกเรียกว่ายุคประหยัดก็ยุคประยุทธ์อ่ะ ยุคประยุทธ์ก็เรียกยุคประหยัด
ตำรวจมารอแล้วนะข้างหน้า
ไม่เพื่อนชื่อประยุทธ์
อ๋อเพื่อนชื่อประยุทธ์
จริงเพื่อนชื่อประยุทธ์มีเพื่อนชื่อไอ้ป้อมก็มีไอ้ตู่ก็มี
อ๋อ อย่างนี้นี่เองไปแล้วนะไม่รอแล้ว
อันนี้เพื่อนจริงๆนะเพื่อนจริงนะ
อ๋อเพื่อนจริงๆ ก็เพื่อนจริงๆแหละเนาะ คุณทำอะไรคะเขาไม่เห็นต้องได้ยืนเลยค่ะ
มันยาวไง
อ๋อ
ยาวไงเมื่อกี้มันพัน เป็นอะไรกับผมเนี่ย ได้ดี
ได้ไม่เยอะ ปึ๊บ ปึ๊บ
ทำอะไร
มาถ่ายคลิปดิ
เต็มไปหมดบี้ขยี้
พี่เคยเห็นคนแก่นวดแป้งวะ
เฮ้ยเนี่ยแหละเพื่อความชัวร์
เห็นแล้วนึกถึงอาบังอ่ะ
โอ้
เนาะ เหยื่อนวดไงต้องนวด
โอ้โห พี่ พี่ต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นแหละชัวร์ ได้แล้ว ลองดูสิ นี่ไงจะติดมืออย่างเงี้ยเห็นไหมได้แหละ ชัวร์
ไม่ทั่วแล้วเหรอพี่หรือเดี๋ยวค่อยเหยียบ
เดี๋ยวก็เหยียบใหม่ก็ได้เอาเข้าบนๆก่อนตอนนี้เอาบนๆไปก่อน แล้วอย่างนี้นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลายามค่ำคืนของบ่อวังวลีนะฮะ ก็จะเห็นทุ่นลอยอยู่2อัน ปลาขึ้นดีมาก แต่มันไม่กิน ตอนนี้เป็นเวลาที่ 5:40 เรามารอลุ้นว่าไม้แรกจะเป็นของใคร ระหว่างคันยาวกี่ฟุตนะ 7 ป่ะ 8 ฟุตนะครับ กับคันยาว 6 ฟุต 6 นะครับ เรารอลุ้นนะว่าไม้แรกจะเป็นของใครนะฮะ แต่ง่ายๆตอนนี้ก็ นี่ครับ เรียบร้อยกับการกินเหล้า
พร้อมนอน
เปลี่ยนบรรยากาศการกินเหล้า โอเค เดี๋ยวไม้แรกมาค่อยว่ากัน
ก่อนไม่ต้องใหญ่พอดีคำ
ทุ่นเรืองแสง Modify เป็นไง โน
ไงปลาไม่แดก
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าปลาจะกินไหม เงียบกิ๊บ ก็ยังคงเงียบอยู่ เป็นไงบ้างครับเนี่ยครับ
เมื่อยครับตอนนี้
<laughs> เนี่ยเล่นเหยื่อนวดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังนั่งปั้นเหยื่อ ส่วน น้องมาร์ทนะครับ น้องมาร์ทนั่งดูละครแล้วครับ
ปลาเยอะมาก เมายากันยุง
มองยากกันยุง <laughs> ในยามค่ำคืนของบ่อวังวลีนะ ก็ ค่อนข้างจะเงียบเงียบจริง บรรยากาศดี นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาก็คือวันเสาร์นะฮะ ก็คือมาได้เลย ค่าบ้านก็ราคาเท่าเดิมครับ ก็คือจองล่วงหน้านะฮะ ก็คือค่าบ้าน ห้องละ700 บาทนะครับผม อันนี้นะฮะ ก็จะมีห้องนอนให้นะครับผม แล้วก็มีระเบียง หน้ากว้างมาสัก กี่เมตรวะ สัก10 เมตรได้มั้ง หน้ากว้างเล็กน้อยนะครับผม แต่ก็พอตกได้นะฮะ ประมาณคัน2คัน สูงสุดประมาณสัก3คันเนี่ยกำลังดี แต่ถ้าเกิด 4-5 คันเนี่ยก็เหนื่อยหน่อย ถ้าเกิดปลากินบ่อยก็แย่เลย นะ โอเค เดี๋ยวเราดูด้านข้างกัน นี่ครับ ก็จะไล่ยาวไปเลยนะฮะ ปลาขึ้นดีมากนะฮะ แต่มันไม่กิน นะ ปลาแม่งขึ้นโคตรดีเลย แม่งขึ้นมาขิงข้างทุ่นของผมเลย แต่แม่งไม่กิน ก็ยังหาคำตอบไม่ได้เพราะเหี้ยอะไรแม่งไม่กินเนี่ย ตอนนี้นั่งกินเหล้าแล้วเมาแล้วเนี่ย เริ่มเกึ่มๆแล้ว ตอนนี้ก็รอไม้แรกอยู่นะ ว่าไม่รู้ใครจะได้นะไม้แรกเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรารอดูไม้แรกกันดีกว่า ไม้แรกมาแล้ว ไม้แรกมาแล้ว ดีใจจัง ไม้แรกเป็นของเนียนะครับ ส่วนผมก็ว่าว <laughs> เหมือนเดิม ตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้นะ ปลาเนี่ย ตัวนี้เป็นคัน Electa นะครับ Gold Series พร้อมกับรอก Penn Fierce 3 นะฮะ พร้อมกับมาพร้อมกับระบบ Base Runner นะครับผม ไม่เสียโอกาสในการวัดปลานะฮะ
ต้องบอกเขาว่าพี่
ออกซ้ายหนึ่งนะครับ ออกซ้ายหนึ่งนะครับ
ซ้ายนะครับ
ตอนนี้ปลาไปทางซ้ายนะครับ ดูความยาวของคันนะฮะ 8 ฟุตนะครับ ก็จะต้องดึงยากหน่อย เราจะตั้งกล้องให้น้องเหนียนะครับผม
ดูน้องเหนียเยอะปะดูน้องมาร์คนั่งสบายชิลมากเลย
ให้น้องเหนียแย่ปลาไปก่อน
ไม่สู้
เรารู้สึกไง
ลองไหม
ได้ปลาแล้วไม่เอา
เฮ้ยเหนียต้องเอาตัวแรกก่อนเหนียต้องตัวแรกให้ได้ก่อน ตัวที่สองเป็นของมาร์ค
อ่ะมามาแล้วไม่อยาก
เนี่ยก็มา หงเราไม่วิ่งมาวะโอ้ย เฉียเฉีย ได้อีเนี่ยแกจัดอยู่เรา
ชนแก้วพี่ น้องเนี่ยสู้ๆนะ น้องไม้เป็นกำลังใจให้
มาแล้ว
มันชื่นใจจริงๆเลย
กินเหล้าอย่างยอมใจ เศร้า เศร้าที่กินเหล้าดีกว่า ตกปลาไม่เคยได้ปลาเลย หลุด
โอ้ย
ได้ไงอ่ะ หลุดเหรอโอ้โหแม่งหลุดปลา เฮ้ยอย่างน้อยก็ไม่ขาดเว้ยมีกำลังใจแล้ว มาแล้วหนึ่ง นะ
แง่หลุด อนาคตเจ้าของร้านขายโรตี
เด็กปั้นเด็กปั้นเรียกเด็กปั้น
อ๋อเด็กปั้น
ไม่ได้ว่าเด็กปั้นไปเป็นดารานะเด็กปั้นเหยื่อ ไงดูท่าก่อนโถใช้ได้จริง
เหนื่อยใจ
เฮ้ยของจริง
เฮ้ย ใช้ได้ผล เนี่ยดู action คัน action คันโอ้ไม่อยากจะคุย
อุ้ยได้ออกโรงแล้วอ่ะคันนี้อ่ะ
เฮ้ยมันมา เฮ้ยไปขอตามเลยนะ ไม่ต้องไปไกล เป็นหน้าดินบอกแล้วอยู่หน้าดิน เฮียขาดไอ้สัตว์เอ้ย
ไป
สุดท้ายก็ได้นะครับ ได้ตอนไหนไม่รู้8 โมง ผมนี่หลับแล้วอ่ะ
ไม่มีแรง
ง่วงจนแบบหลับไปแล้วอ่ะ
ไม่ย่อท้อไม่หลับไม่นอน นานไปแล้วไม่กินเหล้า เอา
ไอ้เหี้ยสวิงไม่หมด
โอ้โห พี่ก้าว โอ้โห
สวิงไม่หมดเลย เราจัดการแน่
เช้านี้นะคะ
กูเหนื่อยแทนวะ เฮียสวิงไม่พออ่ะ นี่ตัวโลเนี่ย
ใหญ่มาก
โอ้ นี่นะผมนะไม่อยากจะคุย ไม่ได้ตกแต่เหนื่อย
เออ
นี่ตกแม่งเลยเที่ยงคืน เฮียได้8 โมงสัตว์
คิดว่ากี่โล
อุ้ยนี่ก็น่าจะมีสัก50ได้มั้ง50-60 โลอ่ะ ผมใหญ่มากใหญ่เกินสวิงอ่ะ โอ้โห
ใหญ่จริงใหญ่มาก
ยอด very good
วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพราะที่ฉันนอนเต็มอิ่มมาก
ใช่ครับผมได้นอนนิดหน่อยเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ปลาครับ นั่นแหละครับผมเหมือนเดิมฮะไปที่ไหนก็ไม่ได้ปลา เหมือนเดิมเนี่ยครับผม แล้วเจอกันทริปหน้าบ๊ายบาย